เป็นข้อห้าม นะครับให้รู้จัก
เดี๋ยวเราก็ มันมืน
ละรู้จักวางท่านบอกถ้าท่านวางบาตรแล้วอาหารจะอร่อยอร่อยขนาดไหน
สั่นนะเปิด
ท่านก็ไม่ละละ นะเป็นการห้ามใจตนเองท่านบอกนะครับ ฉะนั้นหมวกให้ถอดนะครับปัจจัยไม่ใส่นะครับ ปัจจัยก็คือเงินนะครับไม่ต้องใส่นะครับถ้าท่านใดอยากจะทำบุญจริงๆกับหลวงตาเมื่อกี้เนี่ยก็แจ้งนะครับช่องทางการทำบุญไปแล้ว
ได้วาง
นะครับเพื่อสร้างอาคารให้โรงพยาบาลสถานที่ราชการ
วางนั่นแหละ
พี่ๆน้องๆทหารพรานก็มาถึงแล้วนะครับเดี๋ยวช่วย มีเข่งอยู่นะครับสีน้ำเงินนะครับ เดินตามเลยนะครับ ไม่ต้องซ้อนแถวนะครับนะครับแต่ถ้ามัน ไม่พอเดี๋ยวเจ้าหน้าที่นะครับส่องไฟฉายไปตรงนั้นนะครับพี่ลุง ก็จะจัดให้พวกเราเดินอีกรอบหนึ่งนะครับหลวงตาท่านจะเวียนขวา นะครับ ถ้าท่านใส่บาตรเสร็จแล้วก็นั่งตรงเสื่อเลยนะครับเดี๋ยวปูเสื่อใหม่นะครับเพื่อถวายภัตตาหารแล้วก็ รับพรจากหลวงตาในช่วงเช้านะครับ หลวงตาท่านได้พูดเสมอ ตอนนี้บุญมาถึงพี่น้องแล้วนะครับ ตั้งแต่เมื่อวานนี้ ตอนเย็นนะครับทำวัดเย็น แล้วก็รับพรจากหลวงตานะก็ฟังท่านแสดงธรรม ตอนเช้าถ้าท่านได้มาตีสามก็นั่งสมาธิกับหลวงตา นะครับตีสี่ท่านก็จะ นำในการ ทำวัดเช้า นะจนถึงตีห้า นะครับพอถึงตีห้า ท่านก็จะทำภารกิจให้พี่น้องได้โอกาสได้ถ่ายรูปนะครับกับ ญาติโยมที่มานะครับตีห้าครึ่งหลวงตาท่านก็ทำภารกิจส่วนตัวหกโมงตรงออกรับบิณฑบาตนะครับ ครับผมท่านใดที่ ใส่บาตรเสร็จนะครับ รอรับพรก็มีกาแฟโอวัลตินด้านหลังนะครับมีผู้มีจิตศรัทธานั้น เป็นโรงทานนะครับในช่วงเช้านะครับอันนี้ก็จะเป็นเกือบทุกวันทุกวัน ถ้าตอนเย็นก็จะมี หลวงข้าวต้ม ซึ่งมีผู้ติดตามนะครับร่วมทำบุญถวาย ให้หลวงตานะครับ แล้วก็ทำเป็นโรงทานสำหรับท่านที่มาทำวัดเย็นนะครับ
ขออนุญาตนะครับขออนุญาตแนะนำอีกครั้งนะครับ ใส่บาตรนะครับท่านใดที่ไม่ไม่จุภาชนะ ถุงตรงนี้มีนะครับถุงมีนะครับถุงต้องใส่นะครับ ท่านใดที่นำของใส่ภาชนะมาแล้วนะครับขออนุญาต ถุงยาวนะครับถุงยาวถุงยาวลักษณะนี้นะครับ ไม่จับสุดอย่างนี้นะครับถ้าจับสุดอย่างนี้มือจะไปโดนหน้าหลวงตาก่อนหลวงตาท่านก้มมาอย่างนี้เนาะ ฉะนั้นก็จับให้สั้นลง ครับจับให้สั้นลงลักษณะนี้นะครับ ให้สั้นลงนะครับของเล็กใส่ได้ก็ให้ใส่ในบาตรนะครับใส่ไม่ได้ก็ให้แตะ ชนไปที่บาตรนะครับ แตะชนไปที่บาตรนะครับของใหญ่นะครับใส่ไม่ได้นะครับ ถุงยาวจับให้สั้นลง จับให้สั้นลงนี้นะครับ เงินห้ามเด็ดขาดนะครับเงินห้ามนำเงินใส่บาตรนะครับท่านใดที่นำกระเป๋าหิ้วกระเป๋าถือ กระเป๋าสตางค์ให้นำไปไว้ด้านหลังก่อนนะครับให้นำไปไว้ด้านหลังก่อนครับ ถอดรองเท้าครับถอดรองเท้าเราไม่สวมหมวกนะครับ การท่านเดินเท้าเปล่านะครับเป็นการเคารพท่านนะครับเป็นการเคารพครับ ครับเคารพท่านนะครับ ครับขอบคุณครับขออนุโมทนาบุญทุกท่านด้วยนะครับ
ถ้าเป็นน้ำนะครับ ถ้าเป็นแพ็คนะครับก็แตะบาตรหลวงตาแล้วก็วาง หรือว่ายกมาไว้ที่ส่วนกลางนะครับที่จะมีการคัดแยกอาหาร ถ้าเป็นอาหารที่เป็นชุดใหญ่ๆนะครับก็แตะที่บาตรนะครับแล้วก็วาง ก็จะมีทีมงาน แต่ว่าช่วงนี้พี่น้องทหารผ่านก็มาแล้วหลวงตาท่านออกรับบิณฑบาตแล้วนะครับ ที่ถ่ายบาตรเอาตรงไหนพี่ลุง ที่ถ่ายบาตร ที่ถ่ายบาตรมาปูนี่มาเอามาเลยที่ถ่ายบาตรมองนี้ เนี่ยปูตรงนี้ ตรงนี้นี่ที่ถ่ายบาตร นี่นี่นี่ปูตรงนี้ปูตรงนี้ถ่ายบาตร ไม่ต้องรีบนะครับหลวงตาท่านรับบิณฑบาตนะครับจนกว่า จะหมดนะครับ หลังจากท่านใดใส่บาตรแล้วก็นั่งนะครับนั่งตรงเสื่อเลยนะครับรอ ถวายภัตตาหารพร้อมกันนะครับและก็รับพรจากหลวงตานะครับ ถ้าท่านใดไม่รีบกลับนะครับไม่น่าเกินเจ็ดโมงสิบนาทีนะครับหรือเจ็ดโมงครึ่งนะครับหลวงตาท่านก็ออกจาริกธุดงค์ จะรอส่งหลวงตาออกจาริกธุดงค์ก็ได้นะครับก็จะรับพรอีกครั้งหนึ่งนะครับ พอแล้วลุงพอแล้วพอแล้ว สามผืนพอแล้ว คงไม่เยอะเท่าไหร่หรอก ไม่รู้ใส่นี่เลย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 จัดใส่นี่เลย เดี๋ยวถ้าบาตรเต็มแล้วก็เทตรงพื้นนี่เลยนะครับอ่า ขออนุญาตแล้วก็คัดแยกนะครับ ท่านใดที่ใส่บาตรเสร็จก็นั่งตามเสื่อเลยนะครับ ตรงนี้เลยตั้งเทบาตรในตรงนี้นะ ปรับตรงนี้นะ
ใกล้ๆหน่อยมันว่า จะได้บุญใหญ่ๆหน่อย เป็นไรอ่านหรอ
นั่งตรงเสื่อที่เป็นแถวนะครับตรงตรงตรงสามผืนนั้นจะเป็นที่ถ่ายบาตรนะครับ อ่านั่งตามเป็นแถวเลย
เราเรียกเบื่อเลยเขาไม่ให้ตั้งมาประสาน
อ๋อนี่เขา
ถ้ามีอะไรช่วยกันเนี่ยใส่ ได้หรอเนี่ย
เข้าสู่
เดี๋ยวก็ไปใส่ เนี่ย
ดีค่ะ
พร้อมนะครับ เดี๋ยวที่จัดอาหารนะครับเดี๋ยวถวายก็จัดทีหลังอีกนะครับ ตอนนี้ขออนุญาต สวดมนต์ไหว้พระแล้วก็ ทำ ประกอบพิธีนะครับในช่วงเช้าก่อนนะครับ ไหว้พระพร้อมกันนะครับ พร้อมแล้วกราบ กราบ กราบ อิมินาสกาเลนะ ตังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ มะยังพันเต วิสุงวิสุงลักขณาทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงลักขณาทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะตติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงลักขณาทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
ตั้งใจรับศีลเนอะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคมนังนิธิตัง ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุคติงยันติสีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
อามาปันเต บ่ดัง ดังอยู่นี่ก็ได้
ต่อไปเป็นการถวายภัตตาหารนะครับเดี๋ยวกล่าวนโมสามจบพร้อมกันนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิมานิ
อิมานิ
มะยังพันเต
มะยังพันเต
ภัตตรานิ
ภัตตรานิ
สัปปริวรานิ
สัปปริวารานิ
สีละวันตัสสะ
สีลวันตัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
สีละวันโต
สีละวันโต
อิมานิ
อิมานิ
ภัตตรานิ
ภัตตรานิ
สัปปริวรานิ
สัปปริวรานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระผู้ทรงศีลผู้เจริญ
ข้าแต่พระผู้ทรงศีลผู้เจริญ
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ซึ่งภัตตาหาร
ภัตตาหาร
พร้อมทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระผู้ทรงศีล
แด่พระผู้ทรงศีล
ขอพระผู้ทรงศีลจงรับ
ขอพระผู้ทรงศีลจงรับ
ซึ่งภัตตาหาร
ซึ่งภัตตาหาร
พร้อมทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
และความสุข
และความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
มีคุณบิดามารดา
มีคุณบิดามารดา
ครูอุปัชฌาย์อาจารย์
ครูอุปัชฌาย์อาจารย์
ปู่ย่าตายาย
ปู่ย่าตายาย
และเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
และเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
ตลอดกาลและนานเทอญ
ตลอดกาลและนานเทอญ
สาธุ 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 อนุโมทามิ นิพพานะปัจจโยโหตุ ตอนนี้ตัวแทนพวกเรากำลังจะถวายภัตตาหารสำหรับผู้ตายนะครับ สาธุ เห็นยกขึ้นหมดแล้ว ที่เหลืออยู่ ผมให้ท่านเลือกก่อนนะ สาธุ
เราก็ตั้งใจรับพร ตั้งใจพร เปิดน้ำอุทิศส่วนกุศลด้วย ยะถาวริวาปุราปริเปรนติสาคลัง ห่วงน้ำที่เต็มย่อมยังสมุทรสาครให้บริบูรณ์ได้ฉันใด เอวเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกัปปติ ทานที่ท่านอุทิศให้แล้วในโลกนี้ ย่อมสำเร็จประโยชน์แก่ผู้ที่ละโลกนี้ไปแล้วได้ฉันนั้น อิสิตังปฏิตังตุมังขออิทธิผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้ว อิปเมวัสมิสโต จงสำเร็จโดยสัพพรัน สัพเพปุเรนตุสังกัปปาขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่ จันโทปนรโสยตา เหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญมณิโชติลโสยตา เหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดี สัพพิติโยวัสันโต ความจัญไรทั้งปวงจงบำราดไป สัพพะโรโควินัสสตุ โรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวัตวันตรายโย อันตรายอย่ามีแก่ท่าน สุขีทีคายุโกภวะท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน อภิวาทนาสิริสานิจาวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุมโนสุขังพลัง ธรรมสี่ประการคืออายุวนะสุขาภละ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบมีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจ ภวัตุสัพพมังคลังขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน ราคันตุสัพพเทวตาขอเหล่าเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะด้วยอนุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวง สัพพธัมมานุภาเวนะด้วยอนุภาพแห่งพระธรรมทั้งปวง สัพพสังฆานุภาเวนะด้วยอนุภาพแห่งพระสงฆ์ทั้งปวง สัตตาโสติภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ
สาธุ สาธุ อนุโมทามิ นิพพานะปัจจโยโหตุ
พระเจ้าพระสงฆ์โปรดทราบข้าวน้ำโภชนาอาหารพระคุณเจ้าพิจารณาพอสมควรแล้วส่วนที่เหลือขอเป็นคืนให้แก่ญาติแก่โยมเพื่อได้รับประทานและบริโภคเพื่อไม่ให้เป็นบาปเป็นกรรมเพื่อให้เป็นบุญเป็นกุศลเป็นสิริมงคลแก่ญาติแก่โยมถ้าพระพุทธเจ้าทราบแล้วอนุญาตแล้วโปรดอนุโมทนาสาธุการขึ้นพอเพียงกันด้วยเถิดด้วยเถิดสาธุ พิจารณาเด้อตามเหตุตามปัจจัยมีน้อยก็แบ่งกันกินคนเล็กๆน้อยๆให้ทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนทุกคนมีปากมีท้องกินอิ่มแล้วนึกถึงคนที่หิวบ้างอย่ากินเพื่อความโลภถ้าคนไหนมีความโลภมากคนนั้นจะสร้างความไม่งามให้แก่ตัวเองถ้าคนไหนสำรวมได้คนนั้นจะเป็นคนดีมากที่สุดสาธุ